สวัสดีค่ะ คุณย่าในต่างแดนวันนี้พามาชม แอ่งน้ำหนองน้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วนะคะ ที่ลานกว้างๆน่ะ ตอนหน้าร้อนก็จะเป็นหนองน้ำแอ่งน้ำตรงนี้จะมีคนมาว่ายน้ำมาเล่นน้ำนะคะ แต่วันนี้ก็จะสภาพประมาณนี้ Weiter ich gehe, denn du kann weiter und hier wenn ich weit weg ne du kann zoom ich dann kann เดินมาตามคุณย่าในต่างแดนมาค่ะ
Mhm.
เดินเที่ยวรอบหนองน้ำนะคะ ดูเบานี่ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ เรื่องเป็นหนองน้ำนะคะ ตรงนี้คือหนองน้ำนะคะ ถ้าหน้าร้อนก็จะเป็นหนองน้ำใหญ่ๆคนก็ได้มาเที่ยวพักผ่อนนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือ เป็นม้านั่งไว้ปิ้งย่างหน้าร้อนนะคะ เนี่ยเป็นม้านั่งก็จะมี อันนี้สำหรับนั่ง อันนั้นก็จะมีที่สำหรับให้ก่อไฟนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะมาปิ้งย่างกันริมหนองน้ำนะคะ จะมีม้านั่งไว้บริการ เป็นทำจากไม้นะคะ ตรงโน้นก็จะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะคือที่ปิ้งย่างนะคะ แต่ว่าเปิดใช้ คือหน้าร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเตาย่าง ตรงนี้ คือเป็นเตานะคะ อันนี้ก็จะ เป็น ไอ้ตะแกรงสำหรับปิ้งย่างนะคะ แต่ว่า ช่วงนี้ก็คือปิดนะคะ ทั้งโควิดด้วยแล้วก็หน้าหนาวด้วย จะมี ไอ้ม้านั่งเป็นไม้แล้วก็เป็นโต๊ะให้วางของสำหรับมาปิกนิกนะคะ อันนี้ปิกนิกหน้าร้อนได้หลายครอบครัวค่ะ ซึ่งหน้าร้อนธรรมดาถ้าไม่ใช่โควิด ก็จะมีผู้คนเต็มนะคะ ตรงนี้น่ะ เพราะว่าจะมีหนองน้ำให้เล่นให้ว่ายน้ำแล้วก็มี ตรงนี้ สำหรับปิ้งย่างนะคะ ก็จะบรรยากาศประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือหน้าหนาว แล้วก็โควิดด้วยก็คือจะ ปิดไม่ให้บริการนะคะ แล้วหนองน้ำก็ไม่มี หนองน้ำก็กลายเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ
Okay.
อันนี้ มานั่ง บอกรอปิ้งย่างนะคะ ยิ่งหน้าร้อนมันก็จะไม่มีหิมะแบบนี้นะคะ หน้าร้อนก็จะ ต้นไม้ก็จะเขียว บรรยากาศก็จะดีหน่อยค่ะ เพราะว่า ไม่ไม่ร้อนเพราะว่าเป็นป่าไม้นะคะ โอเค